เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวแม่คีบไว้ให้
นั่นเลยโอ้ยทำไมกระโปรงมันสวยจังเลยล่ะ
คุณก็เขาลูกเราเองลูกแค่หนูของหนู
ตึ้งดึงโอ้โห อ้าวใครเปิดไฟนี่
เอา
ใครเป็นคนเปิดไฟนี่
เปิดไฟไว้เลย
โอ้สวยเลยสองคนนี่ สาวสาวสองคนนี่สวยเลย โอ้สวยเลย
อยากแต่ขาขึ้น
สวยเลย น้ำปั่นรอไหมน้ำปั่นน่ะ
มาแล้วเจ้าสาวมาแล้ว
โอ้เจ้าสาวมาแล้วเหรอ ไหนล่ะ เพื่อนเจ้าสาวไปไหนแล้วล่ะ
เอ้าอยู่ตรงนั้นนะ
น้องอยู่ไหน ฮัลโหล
เจ้าสาวมาแล้ว
เจ้าสาวมาแล้ว โอ้ย ไหนล่ะ เจ้าสาวอยู่คนอยู่ไหน
ไม่หูข้าง
วัน เอามือไหมเอามือ